าวบ้านที่จังหวัดยโสธรครับเพิ่นเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนเปลือกกระบกนะครับสู่ถ่านกัมมันต์สลาย การปวดคลายเส้นนะครับและแก้ปัญหานิ้วล็อกถูกใจผู้สูงอายุและชาวออฟฟิศซินโดรมตอนนี้พัฒนาให้เป็นสินค้าโอท็อปครับ ไปที่จังหวัดยโสธรกันครับตอนนี้มีการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่น่าสนใจของผู้สูงอายุโดยเกิดจากนักคิดอำเภอป่าติ้วครับที่มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากวัตถุดิบท้องถิ่นพื้นบ้านพัฒนาเป็นถ่านกัมมันต์กระบก ปัจจุบันยกระดับเป็นสินค้าโอท็อประดับ4ดาวมีคุณสมบัติดูดซับสารพิษสูงกว่าถ่านทั่วไปหลายเท่าโตตอบโจทย์สังคมผู้สูงอายุและชาวออฟฟิศซินโดรมในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดเมื่อยซาตามมือตามเท้ารวมถึงนิ้วล็อกได้อย่างเป็น แต่งึดนะครับ ด้านนายอภิชัยรุ่งโพธิ์ทองครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ถ่านกัมมันต์จากเปลือกบกนะครับเพิ่นบอกว่าจุดเริ่มต้นเพิ่นทดลองนำเอาวัตถุดิบหลายอย่างมาเผาเป็นถ่านเพื่อทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับพบว่าเปลือกเม็ดบักบกนี่นะครับให้ผลผลิตดีหลาย มีประสิทธิภาพในการดูดซับสารพิษที่ผ่านการตรวจสอบและรับรองแล้วว่ามีค่าสูงถึง 812 ในขณะที่ถ่านทั่วไปมีค่าการดูดซับเริ่มต้นเพียง 150 เท่านั้น จึงกลายเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่ได้รับมาตรฐานโอท็อป4ดาวประเภทสมุนไพรที่บ่แม่นอาหารในส่วนของวิธีการใส่งานก็ง่ายครับเพียงเอาถ่านผงถ่านผสมกับน้ำอุ่นแล้วไปแช่ตามมือตามเท้า ประมาณ20-30 นาที กระบวนการนี้ที่ซอยดูดซับสารพิษออกจากร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้นบรรเทาอาการปวดมึนซ่าอาการรองช้ำและก็อาการนิ้วล็อกบรรเทาลงได้อย่างเห็นทันตา สำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ถ่านกัมมันต์กระบกสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ครับชาโคไทย ยโส นะครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 063-775-9797 063-775-9797 เพิ่นขายในราคาถุงละ180 บาทส่งฟรี ในถุงหนึ่งนี่ที่ใส่ได้10เทื่อก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาครับของท้องถิ่นที่สร้างสรรค์และตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพได้อย่างแท้จริง จากสินค้าจาก ของที่ เหลือใส่เอามาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มครับ
ค่ะ ค่ะ